ดีค่ะ วันนี้เป้จะมารีวิวบะหมี่ได้มาจากเซเว่นนะจ๊ะ Hot cup ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนถ้วยร้อนนะคะ ก็ลองมาทำดูว่าทำไมมันถึงร้อนได้ยังไงนะคะ ที่เป้ซื้อมารู้สึกว่าจะถ้วยละ 35 บาท ยังไงก็มีอยู่ 3 รสนะคะ มีแบล็คชาบู มีหม่าล่า แล้วก็จะมีแจ่วฮ้อน อาจารย์ก็มาดูกันดีกว่าว่ามันร้อนได้ยังไงนะคะ มองเห็นใช่ไหม อุ้ย